นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในคลิปเล่าเรื่องประสบการณ์นะครับ ตลกตลกฮาฮาไปเลยนะครับผมตอนนี้ก็วันนะครับ ไม่ใช่ตอนกลางคืนนะครับ อืม ก็วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ การไปดูหนังคนเดียวนะครับ ผมจำได้ว่าดูหนังคนเดียวประมาณสามสี่รอบแล้วนะครับสำหรับผมนะสำหรับผม อืม ผมจะเล่าตอนผมไปดูหนังครั้งแรกเลยดีกว่า เข้าเรื่องกันเลยครับ วันนั้นมันเป็นวันที่ธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งครับ ผมได้ไปเจอหนังเรื่องแรก นึกก่อน เอ่อนึกก่อนนี่ครับ เรื่องจีคิงครับผม เออ เป็นเรื่องแรก มั้ง ไม่ใช่สิ มันเป็นเรื่องที่สองที่ผมไปดูคนเดียวนะครับ ก็เหตุการณ์ไปดูหนังจีคิงคนเดียวเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง หลังจากที่ผมนั่งรอเนี่ย มันก็นานแล้ว เพราะว่าหนังมันมาตอนสี่โมงใช่ ใช่ หนังมันช่วงช่วงตอนบ่ายๆนั่งรอยาวเลย แล้วพอกันนี้พอผมได้เข้าไปโรงหนัง แล้วเนี่ย ผมก็นั่งตรงแถวๆข้างหน้าครับ แล้วไอ้ผมติดใจไอ้คนข้างหลังมากเลย คือแม่งเราทีบเราทีบข้างหลัง ผมโคตรไม่ชอบอ่ะ มันแบบรู้สึกว่า ไอ้เหี้ยกูเสียตังค์มาดูหนังแล้ว มึงจะมาถีบหลังกูทำเหี้ยอะไรวะ เออ ตอนนั้นผมพูดในใจอ่ะ ผมผมพูดในใจ เออ แล้วพอเนี่ย ผมก็นั่งดูหนังไป เอาละ มันเป็นอะไรวะ มึงคันหลังเหรอ หรือว่ามึง มึงคือแบบ มึงเห็นหลังกูเป็นไอ้นี่เหรอวะ จะหยับจะหยับแบบเนี้ย แล้วพอกันเนี้ย ผมก็นั่งดูหนังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอาแหละ คนข้างหลังเหมือนเดิมเลย พูดอะไรไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เล่นแม่งเลยทนเล่นแม่งเลยอินเล่นแม่งเลยกนกเอออะไรก็ว่ากันไป ผมนั่ง ผมนั่งคนเดียวผมยังงงอ่ะ มันจะพูดทำไมวะ กูดูหนังไอ้เหี้ยกูไม่ได้มาดูพวกมึงพูดพร่ำนะครับ แล้วพออันนี้ พอพวกแม่งพูดกันแล้วเนี่ย ผมก็แบบไม่มีอารมณ์ละ ผมก็นั่งดูหนังไปแบบท้อแท้เลยแบบ ไอ้เหี้ย กูไม่น่าเสียตังค์มาดูเลยอะพอนะพอผมดูหนังเรื่องเนี้ยไอเจคิงเนี่ย ตอนแรกๆอ่ะมันจะแบบไม่ค่อยมีอะไรเว้ยพอหลังๆมาเนี่ยเริ่มหลังๆเริ่มมีการตีกันระหว่างหนัง ในโรงหนังก็เหมือนตีกันยับเลยคือแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนเชียร์เหมือนเชียร์ เหมือนเชียร์บอลน่ะ เออเหมือนเชียร์เอ้ยมึงต่อยแม่งเอ้ยเหมือนนี้ อืมเหมือนเชียร์กันอ่ะในโรงหนังคือแบบมึง มึงสู้มันอยู่วะเหมือนเลย แล้วคือผมผมไปนั่งดูคนเดียวผมจะนั่งเงียบเลย อืม จ้ะจ้ะ ผมจะหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาจ้ะจ้ะพูดในใจอ่ะพูดในใจว่าเออดูหนังเรื่องนี้จบออกมาคือแบบแบบ <sighs> คือหนังจบคือแบบเอ้ยสบายแล้ว ไม่มีใครมาเบียดข้างหลังไม่มีใครมาแบบ มาพูดพร่ำพำอยู่นั่นอ่ะ คือเรื่องนี้ก็จบ แล้วนะ กันหรือเปล่า ผมเล่าเนี่ยคือแบบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บงงเลยอาจจะมีบางคนงง อาจจะมีบางคนแหละที่งงเออบางคนก็ไม่งงหรอกใช่ไหม ผมเล่างงหรือเปล่า คือแบบว่าไงคือไปดู โรงหนังอ่ะ ครั้งแรกอ่ะคือแบบ นั่งคนเดียวอ่ะ มันมันรู้สึก อ้างว้างเหงา ว้าเหวเลยอ่ะคือแบบ ไอ้เหี้ยเอ้ย มองข้างหน้าแม่งก็เจอคนรักกัน มองไปข้างๆแม่งก็มีคนรักกันมองไปข้างซ้ายก็มีคนรักกัน ข้างหลังก็ยังมีคนรักกันอีก แถมยังมีพูด พูดกันอีกด้วยนะ ชอบไหมคะ ชอบค่ะชอบ อืมอืมหวานกันเหลือเกิน ไอ้สัสกูไปดูหนังนะเว้ยไม่ใช่ไปนั่งดูคนรักกันมารักกันในโรงหนังไอ้สัสกูเป็นคนโสดนะเว้ยตอนนั้นเนี่ยแต่ตอนนี้ผมไม่โสดแล้วผมมีแฟนแล้ว <sighs> ไม่รู้ว่าจะได้ไปดูหนังกับแฟนหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับ ดูหนัง ประสบการณ์ดูหนังคนเดียวก็จบเพียงเท่านี้นะ ที่จริงอ่ะมันมีเยอะเลยแต่ว่าผม ก็จำไม่ค่อยได้ว่าผมไปดูหนังคนเดียวเนี่ย กี่รอบ กี่รอบแล้วจำไม่ได้ อืมแต่เป็นความรู้สึกที่ว่า เราอ่ะ ใช้ชีวิตคนเดียวก็ได้ ไม่ต้องมีเพื่อนมากมาย แค่มีตัวเองแล้วก็มีแฟนที่รักเราจริงๆแค่นั้นเอง อืม ส่วนเรื่องที่ จะให้ผมทำคือแบบ มีคนบอกผมมาว่าจะให้ผมทำเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ได้เลยครับ ห้ามกินห้ามนอน ห้ามอะไรก็ห้ามไปครับ ไปใช้ใช้ชีวิตตรงนี้ อ่า นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง หรือกินข้าวยี่สิบสี่ชั่วโมง กินให้โอ้แตกกันไปเลย ทำอะไรกันดี อืม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะครับ กดแชร์เยอะๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ OatChannel นะครับ กลับมาทางการแล้วครับผม จะไม่หายไปนานเหมือนครั้งก่อนๆแล้วนะ ผมจะจริงจังกับช่องมากขึ้นด้วยนะครับ หลังๆมานี้ ก็เป็นการกลับมาทำคลิป อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า เพราะว่าผมจะได้ไปเป็นทหารแล้ว เดือนที่ห้าวันที่หนึ่งนะครับ ผมไปเข้าโกม ไม่รู้ว่าผมจะทำคลิปได้หรือเปล่านะในนั้นนะ <laughs> แต่ถ้ามีโอกาสผมก็จะลงคลิปให้แน่นอนนะ ไม่ไม่ไม่หายไปแน่นอนเนี่ย อืม โอเคครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้า
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับกด